มีวุฒิการศึกษาคือว่าไปหาเหตุงานทางกรุงเทพมึงมาที่กรุงเทพบ่แม่นบ่
แม่นครับบูธปหก ผมมาผมมาอยู่สุรินทร์ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว
ฮะ มันบ่เรื่องของเรื่องตรงนี้มันบ่มีงานมึงกินข้าวมายังนี่
บอกครับสองมือแล้วอันนี้ผมย่างมาใน ถ้ารถพี่บุญไหม <laughs> ผมถามเพิ่นมาเรื่อยๆ
มึงย่างมาวะ
ครับ
เอาบัตรมาดิ
แล้วก็ที่หอดไป ตรง
เขาก็ยังบ่ได้กิน
ครับสองมือแล้ว
มีเงินที่โตมาอยู่นี่
ใส่เบิร์ดพอดีมามาหอดนี่ผมเดี๋ยวลอตเตอรี่สองใบผมเลยจ่ายแทนเงินเป็นค่ารถเพิ่นสี่สิบบาทผมเลยเอาเป็นลอตเตอรี่ผมได้เพิ่นไปใบหนึ่งครับ
นายอรุณวงศ์ชัยสงฆ์ สามสิบเอ็ดตุลาสามแปดที่อยู่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สิบตำบลหนองบัวบานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ อ่ะ เรื่องต้นเดี๋ยวกูจัดเขาจัดน้ำให้กิน กูก็ไม่เมื่อยกู เนี่ยเปิดเบิ่งกระเป๋าดิมีหยังบ่มีผิดสิ่งผิดกฎหมายบ่
บอกครับมีแต่วุฒิมีแต่นี้ มีแต่เสื้อผ้ามีแต่รองเท้า ครับเครื่องอาบน้ำครับ
โอ้ยเมื่อย เอาให้ถามมาที่นี่ สิไปใส่น้องมึงสิไปใส่
ผมเห็นได้อยู่ในคลิปประเทศผมติดตามอ้ายมาโดนแล้วนะครับผมเลยแบบอยากมาสัมผัสเบิ้งเห็นเห็น
อืม อืม เอาสัมผัสแล้วกับเมื่อสัน ฮะเอาสัมผัสแล้วกับเมื่อกินเขาเดี๋ยวกูเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแล้วก็เมื่ออยากมาสัมผัสกูกูยินดีต้อนรับ
บ่ บ่
มีหยังอีก
เออผมอยากมาขอเฮ็ดงานเฮ็ดให้ผมเฮ็ดหยังก็ได้ครับผมอยากขอโอกาสในให้ผมลองได้เฮ็ดเบิ่งจักหน่อยก่อนก็ได้ครับ
อยู่นี่มันบ่มีเงินเดือนมันบ่มีหม่องอยู่เลยซ้ำนะ พอตำแหน่งที่กูเปิดรับมึงติดตามเพจคันมึงติดตามกูดีมึงต้องถ่าสมัครในตอนที่เขาโพสต์รับงานที่ล่ะ
โทรศัพท์ผมฟังผมติดตามอู้ตั้งแต่ อาสาธิตเลย แห่อัฐิ แม่เราที่สร้างเหมือนก้อนหนาพุ่นเลยครับผมเห็นทุกคลิปเลย
อืม
ล่าสุดไอ้ไอ้ที่ว่าไอ้ไปไทยฝรั่งอยู่ไอ้ <laughs> อยู่รีสอร์ทไอ้ผมก็เห็น
เออมึงจะเพ้อกูมาคนเพ้อ สรุปแล้วคือสิมา มาเล่นหรือมาหยังเกาะ
มาขอทำงานครับ
มาขอเห็นงาน มึงต้องเข้าใจก่อนเด้อว่าอยู่หมองนี้ พนักงานอ่ะตามอัตราตำแหน่งที่ทางโครงสร้างบริษัทรับเนี่ยเขาจะรับเขาจะมีพนักงานเปิดรับทางเพจเพจ เฟซบุ๊ก แต่ติดตามมึงต้องติดตามว่าเออไอเขารับสมัครกูจะมาสมัคร แต่ขันมาแบบนี้กูก็มีแต่เขาแต่น้ำเลี้ยงมึงนึ่งอ่าสิ แต่ขันมึงเสียงานกูก็เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงนะ
ครับ
เออนิสัยใจข้อสันดานพานบอบ่เป็นมาละแม่งขี่เราเมายา มาละแปลงร่างบ่มาถือบักฟ้ากูแน่นั่น เดี๋ยวกูหาเขาให้กินไว้กูก็ไม่เมื่อยกูเครียดกู งานเบิ่งเดี๋ยวแม่กูแจ้งเขาให้กินอืม นี่บ่กระเป๋าเสื้อผ้ามีเท่านี้บ่
ครับ
ไอ้รอดมันมีมาที่ใส่อีกมาผู้หนึ่ง เดี๋ยวแต่งเขาให้มันกินแน่ พี่น้องผมเขามาหาผมเขาให้กำลังใจผม แต่ส่วนงานหมองอยู่หมองนอนน่ะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวผมพิจารณาก่อน กูเมื่อยกูเว้ย กูนอนอยู่กับมาปลุกกูเนาะโอ้ย มึงเคยเห็นอย่างวะเนี่ย
หลายอย่างอยู่ครับ
อ่าบอกมา เคยติดคุกวะ
บ่ครับ
ฮะ
บ่ครับ
มีลูกมีเมียมาหรือยัง
มีเมียครับแต่
มีลูกเหมือนกันบ่
กับคนนี้บ่มีครับคนที่เพิ่งเลิกบ่มีครับมีแต่มีแต่คนแรกครับ
ฮะ ลูกอยู่ใส่
ลูกอยู่บุรีรัมย์ครับ
ลูกอยู่กับเมีย
ครับ
มึงไปยุ่งเทพไปเห็นงานหยัง
อยู่คลังสินค้าครับ
เป็นหยังคือออกเขาไล่ออกวะ
ครับแล้วก็ผม
ไปลักของเขา
บอกเอาตัวเอาตรงๆผมเลิกกับเมียนำแล้วก็ แปรแปรอยู่พักหนึ่งครับ ผม แล้วบัดนี้เพิ่นก็ได้ให้ออกครับช่วงมันเป็นช่วงปีใหม่นะครับ
สูมาอยู่มึง
บ่ครับ
เคยเล่นยาเสพติดบ่
เคยครับ
เล่นประเภทใด
เป็นยาบ้าครับ
เศร้าหรอวะ
เศร้าแล้วครับ
เศร้าได้ยักปีล่ะ หรือเศร้าวังหันนี่
เศร้าโดนแล้วครับเศร้าโดนแล้วครับ
ฮะ บอกกูถามก็ตอบตรงๆ
ครับเศร้าโดน
เศร้าได้โดนแล้วบ่
ครับ
กินเหล้าอยู่บ่
กินครับ
ฮะ
กินนี่ครับ
กินขนาดไหน
เป็น ย้ำใหญ่ย้ำอย่างเป็น
ฮะ
ย้ำใหญ่นะครับ
ย่าเมื่อยแต่กันเมื่อยตลอดบ่เรื่องไง
บ่บ่บ่เมียตลอดครับ
เออผมกินเหล้าย่าเมื่อยครับ แต่กินเมื่อยทำใดแต่ผมเมื่อยตลอด คุยมึงผอมมาหลายแนวเลย เออ สิมาขอโอกาส
ครับ
แต่เบื้องต้นมึงต้องอายเขาอธิบายก่อนเนาะ
ครับ
มึงมามึงมาปลุกกูกูนอนอยู่ เออกูไม่เมื่อย อันดับแรกเดี๋ยวไอ้เอาขอน้ำให้กิน ส่วนโอกาสเรื่องสิมีหมองอยู่วอหมองนอนวอ หมองกินข้าวกินน้ำวอหมองมีงานเฮ็ดวออีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
มึงขับรถเป็นบ่ดิ
ครับเป็นครับ
ฮะ
ครับเป็นครับ
ขับรถยังเป็นแน่
ครับได้เบอร์ครับ
จัก จักรยาน มอเตอร์ไซค์
ครับได้เบอร์ครับ
เกียร์กระปุกเกียร์ออโต้
ได้เบอร์ครับ
ได้เบิร์ด ซื้อเหรียญซื้อหยัง
จะตุ้ยครับ
เดี๋ยวบัตรไว้ไว้ก่อนเด้อ
ครับ
ขันอยู่ในแถวนี้กูพกเออขออนุญาตเอาบัตรไว้ก่อน
ครับ
หาเทือมึงมามึงเพี้ยนมึงพอได้น้ำจับมึงถือ
ครับ
นะ
ครับ
มึงยางมากเลยบ่นี่
ย่างมาก
สิบกิโลนี่นะ
ครับ
บ่มีรถคันไหนจอดรับมึงเลยบ่
ครับ ตอนที่หอดครับมีมอไซค์คันหนึ่ง
เออมึงโบกบ่
บ่โบกครับเพิ่นจอดทับเอง
เขาวางไหน
เอ่อไปใช้เท่าไปกับผมก็ได้ผมเรียกว่าไป เอ่อเถียงนาจอนนี่ครับ
มึงจำหนาเราเลยบ่
ก็ขี่เวฟครับ
เอาผู้ใดพ่อผู้ใดที่มีน้ำใจที่รับน้องคนนี้นะครับที่ขี่ เดินขับมาส่งมันนะครับมารับเงินกับผมด้วยนะครับผมให้น้ำใจคุณหนึ่งพันบาทถือว่าคุณมีน้ำใจมากกับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากเขาเดือดร้อน นะครับ แสดงว่าที่ผ่านมามึงยางมากเลยเป็นสิบกิโลเลยแต่มีมอไซค์คันหนึ่ง
ครับ ผม ผมโบกกระบะ สองคันเพิ่นเพิ่นบ่จอดเพิ่น
เขาบ่จอดดอกเป็นกูก็บ่จอดแต่คนที่จอดถือว่าเขามีน้ำใจมาก
ผม แม่นแม่นครับผมเลยแบบผมคิดผมมาถึงแยกผมเลยถามเพิ่น
มาเอาคาเราได้น้องผู้ใดรับหมอนี่เออถือว่าโตมีน้ำใจอีหลีกูมาคนแนวนี่เว้ยสังคมเฮาสิอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำใจต่อกัน เออแบ่งปันเอื้ออาทรแต่ก็ยังที่บอกล่ะตามหลักแล้วก็เป็นวิธีการที่เขาจะต้องจอดรับดอกต่อให้มึงโบกกูก็ไม่กล้าจอด
ครับ ครับผมเลย
แต่คนที่จอดเนี่ยถือว่าเขามีน้ำใจล้นหลามเห็นควรจะยกย่องและสรรเสริญ มาเอาข้าเหล่าหงไปกลมหนึ่งพร้อมน้ำแข็งกับในบักทั่วดิน <laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นผมตั้งแต่ผมย่างมาจากตลาดครับเพิ่นเดียวคู่มือรถ
ว่า
ครับเสียงเพิ่นร้อง
ว่า
ครับตอนผมซ้อมเพิ่นมา
มันลูกน้องกูแถวนี้มาจากพ่อกับลูกน้องกูแถวนี้กูปลูกฝังให้มันมีน้ำใจ
ครับ
เออขันมึงพอคนตกทุกข์ได้ยากแถวนี้มึง ให้รับเขามาถามเขาช่วงเวลากลางเว้นที่มีคนเห็นผู้คนพลุกพล่านถึงแม้สีมึงสิหัดข้อเขาดิเขาก็ที่มีคนจอดซอยมึงอยู่ดอกกูก็บอกไว้แต่ขันเวลาวิกาลห้ามจอดรับโดยเด็ดขาดมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือโจร เอาเอาใส่กระเป๋าไว้กูเมื่อยไว้กูก็ เบื้องต้นกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวแล้วนั่งเศร้ามีแห้งมึงยางมาไม่เมื่อย ส่วนอันอื่นค่อยว่ากันไอ้ให้กำลังใจให้กำลังใจทุกคนล่ะผู้ใดมาอยู่เขามาทงหน้ากูบ่ได้กินข้าวกูก็ได้เงินกูค่ารถเมื่อบ่ได้งานจากกูก็ได้เงินจากกูส่งค่ารถเมื่อมิได้เงินส่วนตัวกูนี่แหละกูบ่ได้ไปขอไผมาให้พวกมึงหรอก
ผมผมเห็นแต่อยู่ในคลิปว่าผมมาสัมผัสอยู่
เอ อเขากับเงินกูเนี่ยซื้อให้มึงกินกูบ่ได้ไปขอไผมาให้มึงพวกมึงกินหรอก
ปลอดภัยไป
นี่แหละคือน้ำใจของกู กูเข้าใจดอกว่าชีวิตคนเฮาบางครั้งมันเซ่มา
ซ่อม
บางครั้งมันตั้งล่ำบ่ถือว่าหูเสียจังใด เอาเป็นฮะ
อันนี้ ผมเลิกกับแฟนผมก็ยังบ่ได้หย่าบ่ได้หยังนะครับ
อืม
แต่แยกกันแล้วแบบผมเอาตรงๆ